โอ้ย เบิ่งดอกเห็ด โอ้นะ บ่แม่นดอกเดียวแล้วจ้ะเด้อ สองดอก พี้อีกดอกหนึ่ง โอ้ สาม โอ้ กล้อง สามดอกจ้ะ สามดอกจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง สุดยอดอ่ะ อวบๆ เบิ่งไงนี่ พุ้นน่ะ ไปจ้ะ พามาตัดขาเห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ตัดทิ้งไว้ในป่า ตอนแรกว่าสิบ่เฮ็ด ว่าสิกลับไปตัดบ้าน ตัดอยู่นี่ล่ะจ้ะ ดอกจังซี่ล่ะ โอ้ย อยากได้แบบนี้ล่ะจ้ะ ตุปุติปิจังซี่ล่ะ นี่ก็น้อยเกินไปนี่ เอา กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เอ็นจอยแม่จ้ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ทุกคน ที่อยู่ทางเมืองไทยทางต่างแดนนะจ๊ะเนาะ ชีวิตละตื่นตั้งแต่ตี 4 ครึ่ง คลิปจอยน่ะบ่ได้มีหยังหลายดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ว่าชีวิตจอยกะเฮ็ดงานโรงงาน ตื่นแต่ตี 4 ครึ่ง ไปเฮ็ดงานเลิกบ่าย 2 โมงกว่า เอาอ้ายไปส่งบ้าน ก็ฟ้าวตีรถกลับมาเข้ามาป่า ขับรถก็เป็นเกือบเป็นชั่วโมง กว่าสิมาฮอดป่ากะ 3 โมง 4 โมงแลง พาเก็บเห็ด กว่าสิพ้อเห็ดอีกเนาะจ้ะเนาะ ย่างหาก็จนกว่าจะพ้อ บ่แม่นว่าโดดซักเข้าป่าแล้วก็พ้อโลด <laughs> โอ้ อันนี้แมง เกือบบ่ได้ นี่ก็แมง พาเก็บเห็ด เฮ็ดงานโรงงาน เลิกงานแล้วก็พาเข้าป่าเก็บเห็ด ถึงฤดูเห็ดก็พาเก็บเห็ด ถึงฤดูตักปลาก็พาตักปลา เผยแพร่การเป็นอยู่อยู่ในต่างแดน กินอยู่จั่งใด คลิปเอนจอยนี่บ่มีเรื่องซีเรียสจ้ะ ไม่มีเรื่องซีเรียส เอนจอยคือชื่อเจ้าของล่ะ ไม่มีเรื่องอะไรซีเรียส บ่มีเรื่องหยังที่สิมาเว้ามาคุยให้พวกเจ้าปวดหัว พาเก็บเห็ดพาม่วนอย่างเดียว บ่มีแนวมาดราม่า บ่มักเรื่องซีเรียสนะจ๊ะเนาะ ซั่วสิมาฮอดป่าคนก็เต็มป่าพอแฮง มื้อใดก็ได้ <laughs> รถจอดเต็มซาบลาบอยู่ ใครอยู่ยังได้เก็บอยู่ ยังได้พาพวกเจ้ากรีดกราดอยู่ ตอนที่จอยขับรถมานั่น ซอยใดก็เต็ม รถจอด ซอยละสองคันสามคัน บ่อยากไปจอดเบียดจอดเสียดกับเขาเจ้า หาซอยอื่นเข้า เห็ดเผิ้งเขาลัดนี่ก็ลักเก็บ ลักเก็บหลายอยู่จ้ะ ไม่ต่ำตะกล่อง แต่ว่าป่านี่ทรงสิออกแห้งๆ แล้วจ้ะ งาม คลิปจอยนี่เอนจอยสมชื่อ สมชื่อเจ้าของนะจ๊ะเด้อ มันบ่แม่นแล้วนี่ บ่มีหยังมาบอกให้เรื่องซีเรียส สำบายคัก พาทำมาหากินอย่างเดียว <laughs> หลุดซ้ำหมวกก็ได้ กรอบหลาย เกือบบ่ได้ เกือบบ่ได้ พาเก็บเห็ดม่วนๆ ฟินๆ คลิปเอนจอยนี่บ่ลีลา จะเปิดฉากมาเก็บโลด เปิดฉากมาจั่งใดก็บอกคือเก่าความเก่าอยู่แล้ว <laughs> ตัดในป่านี่ ถิ่มไว้ในป่านะจ๊ะเนาะ หมวกหลุดซ้ำ อันนี้เห็ดเผิ้งขมนะจ๊ะเด้อ เห็ดเผิ้งขมบ่ขมดอก ต้มน้ำเดียวแกงโลด ว่าแต่บ่ขม สองดอกนี่ ตัดออกมันเหลืองๆ อะ สองดอกนี่จะแม่นงาม สองสามดอกนี่ งามคักเนาะจ้ะเนาะ สุดยอดเลย โอ้ย สวย สวยถึกเจาะซั่นแหล้ว เอ้า จะแม่นตัดหลายอะ ดอกนี่สุดยอดเลย ได้หลายอยู่นะจ๊ะเนาะ